สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นคลิป Luna C คลิปที่ 630 นะวันนี้ Luna 888 ของเราก็มาอัปเดตข่าวสาร Luna C กับตลาดคริปโตนะฮะ เรื่องแรกนะก็คงหนีไม่พ้นนะข่าวสำคัญในการปั่นจักรยานของเราก็คือ ข้อเสนอที่เกี่ยวข้องกับการเผา 800 ล้าน USTC นะฮะตอนนี้สถานะผ่าน สถานะณปัจจุบันนะฮะต้องรอจนถึงวันที่ 27 นะฮะก็คือวันอังคารเวลา 02:04 น.นะฮะผลโหวตนี้จึงจะเป็นการปิดโหวตแล้วก็ต้องดูสถานะหลังการปิดโหวตอีกทีหนึ่งหรือนะฮะ all node หรือ node ที่มีอำนาจโหวตหนักๆเนี่ยนะฮะเขาโหวตไปในทิศทางที่ มันแน่แล้วว่าคะแนนมันจะไม่พลิกโผนะก็ต้องวัดกันเนี่ยเขาเรียกว่าวัดกำลังสสที่อยู่ในมือว่าใครจะอยู่ฝั่งไหนนะฮะถ้าข้อเสนอนี้ผ่านก็ถือว่าเป็นการปั่นราคาที่ค่อนข้างบันเทิงอยู่พอสมควรเพราะจะมีUSTC เนี่ยหายไปจากระบบเนี่ย800 ล้าน USTC หรือเป็นเงินนะฮะที่ตีเป็นเงินไทยนะ800 ล้านบาท หลังจากนี้นะต่อไปเราก็จะลามปามไปถึงขนาดจะไปเผานะฮะ 1,800 ล้าน USTC ที่อยู่ในกระเป๋าของ Terraform Lab อีกนะก็ต้องดูกันไปว่าเราจะขยับไปได้ขนาดไหนถ้าเกิดมันเผาได้ทั้ง2กระเป๋าเนี่ย ก็ต้องมาดูกันนะฮะว่าถ้าเอา USTC กับ Luna C มา peg กันแล้วเนี่ย ก่อนหน้านั้นนะก่อนที่จะมีการเผาเราประเมินว่านะเราประเมินนะ ว่าถ้าเกิดเอา USTC นะปัจจุบันกับ Luna C มา peg กันเนี่ยจะอยู่ที่2 เซนถึง3 เซนนะขยับไปเรื่อยๆเป็น soft peg นะแต่ตอนนี้ก็กลายเป็นแป๊กไปละนะไม่ใช่ peg เพราะว่าอะไรฮะเพราะ1ข้อกฎหมาย2ชุมชนโหวตไปในทิศทางที่ไม่ค่อยเห็นด้วยกับการให้ peg ตอนนี้เพื่อไม่ก่อให้เกิดคดีใหม่นะฮะ อีกเรื่องหนึ่งซึ่งสำคัญมากเลยสำหรับวันนี้เองก็คงหนีไม่พ้นกรณีที่ศาลฎีกาหรือศาลสูงของมอนเตเนโกรนะฮะเขาก็ตัดสินนะฮะให้ส่งโดนะฮะเป็นผู้ร้ายข้ามแดนไปยังอเมริกา อันนี้เนี่ยถามว่ามีจุดดีจุดเด่นอะไรไหมจริงๆแล้วเนี่ยผมมองว่าพักหลังๆโดเองเนี่ยเขาก็อยากจะไปอเมริกามากกว่าเกาหลีใต้นะฮะเพราะอะไรฮะเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนไปยื่นขอเลื่อนการพิจารณาคดีเองโดยเขาบอกว่าเขาจะไปขึ้นศาลเอง เขาก็อาจจะมีคำร้องขึ้นไปศาลสูงแล้วศาลสูงเห็นว่าเขาอยากจะไปอเมริกาก็ให้เขาไปนะอันนี้ถามว่าเป็นผลดีกับลูน่าซีไหมต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าการตัดสินในคดีของโดเนี่ยนะฮะมันมีอยู่2ประเด็นใหญ่ๆ ประเด็นแรกเนี่ยก็คือลูน่านะซึ่งปัจจุบันคือลูน่าซีเนี่ยเป็นหลักทรัพย์หรือไม่ ซึ่งประเด็นที่1เนี่ยมัน มันคาบเกี่ยวเรื่องอำนาจฟ้องเพราะคดีนี้เนี่ยนะฮะ นักลงทุนไม่ได้มาฟ้องนะฮะ SEC เป็นคนมาฟ้องแต่การที่ SEC เนี่ยจะได้รับความยินยอมจากผู้เสียหายให้มาฟ้องได้เนี่ยทรัพย์สินนั้นต้องเป็นหลักทรัพย์ก่อนนะ SEC เองเขาก็เลยยื่นคำขอให้ศาลเนี่ยวินิจฉัยในปัญหาข้อกฎหมายนะปัญหาเบื้องต้นนะ ว่าสรุปแล้ว Luna Sea เป็นหลักทรัพย์หรือไม่ซึ่งศาลก็มีคำตัดสินที่ขาดมาแล้วนะในประเด็นแรกแต่ยังไม่ได้เป็นคำพิพากษาอย่างเป็นทางการเป็นเขาเรียกว่า คำสั่งคำร้องอะนะฮะ ประเด็นที่1เนี่ยก็คือลูน่าเป็นหลักทรัพย์ที่ไม่ได้จดทะเบียนนะก็ทำให้ SEC เนี่ยนะฮะ สามารถมีอำนาจฟ้องได้ในคดีนี้เพราะมันเป็นหลักทรัพย์ไม่ได้จดทะเบียนตามกฎหมายหลักทรัพย์นะฮะ ส่วนประเด็นที่2นะฮะที่ศาลจะต้องวินิจฉัยนะก็คือโดนะแล้วหรือ Terraform Labs เนี่ย ฉ้อโกงหรือไม่นะฉ้อโกงหรือไม่นะประเด็นนี้เนี่ยศาลไม่ตัดสินนะศาลยกให้ลูกขุนเป็นคนชี้ขาดซึ่งจะมีกระบวนการพิจารณาในการชี้ขาดคดีหรือตัดสินดำเนินคดีเนี่ยในวันที่นะฮะในวันที่นะวันที่25มีนา เขาเลื่อนจากวันที่29มกราไป25มีนานะสำนักข่าวนี้ไม่ได้ลงนะฮะวันที่25มีนาเนี่ยจะเริ่มกระบวนการพิจารณาคดีฉะนั้นเนี่ยเมื่อศาลมอนเตเนโกรเนี่ยส่งโดไปเนี่ยก็คือเขาก็จะส่งไปพอส่งไปเสร็จเนี่ยโดก็จะต้องไปว่าคดีกันในวันที่25เขาก็ต้องปรึกษาทนาย ประเด็นปัญหาอยู่ตรงนี้คือถ้าคดีของ Terraform Labs เนี่ยชนะ นะถ้าชนะนะ Luna USTC นะฮะ Luna C ไปเลยฮะพุ่งกระฉูดเลยฮะ แต่ถ้าแพ้ล่ะ ถ้าแพ้ล่ะก็จะมีประเด็นอีกว่าLuna C เนี่ยนะฮะเป็นหลักทรัพย์และตัว Terraform Labs เองจะต้องเสียเงิน ไอ้เสียเงินเนี่ยจะไปเอาเงินจากไหนล่ะหลายคนก็มีการส่งเสริมว่าจะไปยากอะไรเนี่ยก็ peg Luna C กับ USTC เสียแล้วก็ ขาย USTC 1,800 ล้านที่อยู่ในกระเป๋าของ Terraform Labs นั่นไงเอาไปใช้หนี้นะอันนี้ก็ว่ากันไปเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าตัว เล็ก YZ นะฮะเล็ก YZ เขาก็พูดประชดประชันว่าเนี่ยการที่โดเนี่ยจะต้องไปดำเนินคดีที่อเมริกาเนี่ยต้องใช้ตังค์เยอะนะ ฉะนั้นเนี่ยจะทำอะไรก็รีบทำประมาณนี้แหละนะฮะอ่ะว่ากันไปสำหรับตัว โดนะเมื่อวานนี้ผมก็ได้พูดถึงว่าเหตุผลที่ราคานะฮะของ Bitcoin เนี่ยมันลงนะหรือราคามันแดงเถือกเนี่ยเพราะว่าอะไรฮะเพราะปริมาณการซื้อกับปริมาณการขายเนี่ย ปริมาณการซื้อเนี่ยมันน้อยกว่าปริมาณการขายคือทุกครั้งที่มีการซื้อ Bitcoin และขาย Bitcoin เนี่ยปริมาณการซื้อมันมากกว่าการขายนึกออกไหมฮะพอมันมากกว่าการขายเนี่ยมันก็เลยทำให้ขึ้นไงนะฮะทำให้ขึ้นแต่เมื่อวานนี้เนี่ยมันตลาดแดงเนี่ยเพราะ ปริมาณการซื้อเนี่ยนะฮะสุทธินะกับ ปริมาณการขายของ Grayscale เนี่ยมันติดลบ มันติดลบไป889 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ฉะนั้นนะมันก็เลยทำให้แดงไง คือเราจะเห็นว่าราคาเนี่ยมันพุ่งอยู่ในช่วง15ใช่ไหม พอ16มาเนี่ยนะคุณดูนะมันเริ่มลินน้อยลงคือตัว Grayscale เนี่ยนะเขาก็ลินคือเขาลินเหรียญเนี่ยนะฮะ ลักษณะนี้ไอเนี่ยส่วนฝั่งซื้อเนี่ยมันก็เยอะใช่ไหมฮะเนี่ยฝั่งซื้อมันก็เยอะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันพอมันติดลบปั๊บมันก็เลยแดงเมื่อวานเนี่ยนะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมวิเคราะห์หรือคาดการณ์ก็ไม่ผิดไปจากนี้นะเพราะว่านี่คือหลักฐานประกอบคลิปเมื่อวานเพราะว่าข่าวมันเพิ่งมาวันนี้นะฮะอันนี้เอาเป็นหลักฐานประกอบคลิปนะเมื่อวานนะสิ่งที่ผมพูด อีกเรื่องหนึ่งก็มีคนพูดมากเหลือเกินว่าในช่วงนี้เนี่ยมีคนเอาเหรียญมากาวเยอะนะแล้วก็โปรโมทเหรียญเยอะบางคนก็โดนป้ายยานะ หลงงงงวยไปซื้อไปเรื่อยนะเสร็จแล้วเราควรจะตัดสินยังไงนะฮะเพื่อป้องกันไม่ให้เราพินาศวอดวายแบบลูน่าก่อนลูน่าซีนะลูน่าแล้วก็ FTX อีกนะพูดถึงลูน่าซีวันล่มก็มีลูกศิษย์ท่านหนึ่งนะฮะในห้องคริปโตสายกาวห้อง6นะเขาบอกว่าเนี่ยเขาอะซื้อลูน่าซีไว้ตั้งแต่วันล่มนะ แล้วเขาก็ ขายลูน่าซีตอน2สตางค์แล้วก็ปลูกบ้านนะแล้วก็ไปแชร์ไว้ในห้อง6คุณก็ไปดูเอาละกัน นะฮะจริงๆเนี่ยมีหลายเคสที่เขาส่งมาส่วนตัวแต่ผมไม่เอาเรื่องส่วนตัวเขาไปพูดนะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ย คือใครดีใครได้ใครทนก็รวยผมพูดแค่นี้ประเด็นปัญหาก็คือถ้าเกิดเราต้องการลงทุนในเหรียญเนี่ย บางทีเราต้องดูอยู่4เรื่องด้วยกันนะ เรื่องแรกเนี่ยคือต้องดูก่อนว่าแนวโน้มเนี่ยกราฟเนี่ยเราอะอยู่ตรงไหน ไม่ใช่ว่าเขาว่าดีว่าดีก็กระโดดเข้าไป พอกระโดดเข้าไปเนี่ยมันก็เหมือนเหรียญที่เพิ่งเข้าตลาดเมื่อไวๆเนี่ย ข่าวว่าติดดอยกันสนุกสนานเลยนะเพราะว่าไอ้ดีนะมันดีเนี่ยผมไม่ว่าหรอกมันก็เหมือนบ้องอ่ะ เหรียญบ้องเนี่ยโหกาวกันจัดมากเลยนะฮะ พอกาวกันเสร็จเนี่ยเป็นไงละลากมะม่วงกันมาอยู่ปีหนึ่งนะเพิ่งจะมาพุ่งกันเมื่อปลายปีที่แล้ว ฉะนั้นเนี่ยพวกที่ติดดอยตอนนั้นเนี่ยถ้าไม่ทนก็ cut loss haircut ไป cut loss ไปแล้วก็ไม่ซื้ออีกเลย นะอันเนี้ยเพราะว่าเราไม่ดูกราฟเลยนะเราไปสนใจแต่ความ FOMO นะคิดว่าเราเป็นตีนดอยแต่ที่ไหนได้คุณอยู่บนยอดอินทนนท์โดยไม่รู้ตัวนะอันนี้ก็ต้องดูด้วยว่ากราฟเนี่ยเป็นลักษณะไหนนะรากมะม่วงหรือยังอันนี้ข้อที่1นะถ้าเป็นรากมะม่วงมันไม่ลงไปต่ำกว่านั้นน่ะผมก็ถือคตินี้มาตลอดผมเลยไม่เคยดอยนะผมถือคตินี้ตลอดนะอย่างก็ลูน่าซีเนี่ยผมเก็บมาในช่วง 5,000 กับไอ้เกาะมะลึกกึกกึ๋ยเนี่ยหลังจากนั้นผมก็ไม่ได้เก็บอีกเลยนะฉะนั้นหลายคนที่ติดดอยเนี่ยส่วนใหญ่ที่ทนไม่ได้ก็จะเป็นเพราะว่า ถูกคนนู้นคนนี้โน้มน้าวนะก็เลยทำให้ติดดอยอีกกรณีหนึ่งเลยก็คือศึกษาดวงชะตา การศึกษาดวงชะตาเนี่ยสำคัญมากเลยฮะเพราะอะไรเพราะว่า เราไม่รู้หรอกฮะว่าโปรเจกต์นี้มันจะถูกโจมตีนะนักพัฒนามันจะ rug pull หรือมันจะ ฉกฉวยหาประโยชน์หรือมันจะมีการจับพิรุธยังไงเพราะว่าการจะโปรโมทเหรียญเนี่ยเขาก็ต้องให้ข้อดีเยอะเต็มที่แหละฮะนะฮะเหมือนคุณจะขายบ้านนะใครจะมาบอกว่าเอ้ยบ้านตรงนี้มีปลวกนะเว้ยนะเขาคงไม่มาบอกคุณหรอกเขาก็บอกว่าบ้านนี้สวยอย่างนั้นอย่างนี้นะ เพราะเขาต้องการขายเหรียญไงแล้วบางคนก็ตกเป็นเครื่องมือเขาด้วยนะเป็นเครื่องมือเป็น innocent อะไรนะ innocent agent ใช่ไหมเป็นเครื่องมือในการให้เขาเนี่ย มาใช้คุณอีกทีหนึ่งแต่ผมไม่ได้มีใครใช้นะเพราะผมก็ลงทุนด้วย ประเด็นปัญหาคือเราก็ศึกษาว่าดวงนี้เนี่ยมันมีเกณฑ์ดีร้ายเข้ามาในระยะอันใกล้ไหม สมมตินะ ถ้ามันมีเกณฑ์ดีแล้วคุณก็ดูช่วงจังหวะละนะเดี๋ยวช่วงนี้จะขายก็ซื้อตอนมันต่ำแล้วไปขายในราคาที่สูงป้องกันอะไรฮะ ป้องกันเหตุการณ์ไม่คาดฝันเหมือนลูน่ากับ FTX ไงฮะ คุณจำเลยนะลูน่าเนี่ยนะก่อนที่มันจะล่มเนี่ย ผมเนี่ยก็เคยไปดูบางช่องอะนะโอ้โห กาวจัดประหลัดบอกเลยนะผมก็จัดไป1เหรียญเหรียญลูน่าเนี่ยตอนนั้น 3,000 กว่าบาทผมก็ซื้อไปนะ อ่ะติดปลายนวมไว้หน่อยนะฮะเชื่อเขาสักหน่อย ผลสุดท้ายผมก็เสียไป 3,000 นะเสียไป 3,000 แล้วก็มาได้เหรียญไอ้อันนั้นอ่ะเขา airdrop มาให้ชดเชยค่าเสียหายนะฮะปัญหาก็คือว่าตอนนั้นเนี่ยทุกคนสรรเสริญเยินยอว่ามันดีอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วมันก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันไม่ต่างอะไรจากเหรียญที่เรามีการสรรเสริญกันเนี่ยฉะนั้นเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดวิกฤตอะไรขึ้นฉะนั้น สิ่งที่ไม่รู้ตรงนี้เนี่ยมันไม่สามารถตอบได้ในโปรเจกต์มันไม่สามารถตอบได้จากการพัฒนาผมไม่ปฏิเสธเลยว่าบิตคอยน์เนี่ยจะถูกโจมตีหรือไม่แต่ถ้านะรัฐบาลสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขามีเหตุผลในการออกกฎหมายห้ามถือเนี่ย มันก็คือจุดจบวันนั้นแหละเพราะกฎหมายเนี่ยมันก็เหมือนกฎหมายที่บอกเนี่ยฮะ ห้ามมีสิ่งนี้ใครมีสิ่งนี้เป็นของผิดกฎหมาย วันหนึ่งเขาจะบอกว่าไอ้ของนี้มันไม่ผิดกฎหมายนะเขาก็เขียนว่ามันไม่ผิดกฎหมายมันก็เหมือนกฎหมาย ยาเสพติดที่อยู่ในประเทศไทยเราตอนนี้แหละที่ให้มันเป็นและไม่เป็นถูกไหมฮะไม่เหมือนไม่ต่างกันเลยนะฉะนั้นเนี่ยเหตุการณ์พวกนี้เนี่ยเราต้องใช้เกณฑ์พยากรณ์ในการทำนายอ่ะข้อที่3โปรเจกต์และการพัฒนาอันนี้คุณศึกษาเองได้อยู่แล้วนะ อีกอันนึงเป้าหมาย หลายคนเนี่ยยังหาราคาเป้าหมายไม่ได้ว่าสรุปแล้วลูน่าเนี่ยหรือเหรียญต่างๆที่คุณจะเข้าเนี่ยเป้าหมายเมื่อเทียบ Market Cap เนี่ยนะฮะราคามันควรอยู่ระดับไหน บางคนเนี่ยพอซื้อเหรียญมาแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าจะขายตรงไหน นะฮะก็ให้ไปเปรียบเทียบโดยเอาเหรียญเหรียญหนึ่งนะไปเปรียบเทียบกับอีกเหรียญหนึ่งซึ่งมีลักษณะคล้ายๆกันนะฮะด้วย marketcapof.com นะคุณก็พิมพ์เนี่ย marketcapof.com นะแล้วก็เปรียบเทียบ2เหรียญ สมมติเอาลูน่าไปเทียบอีเทเรียมก็ได้อะให้มันกาวจัดไปเลยนะฮะลูน่ามันควรจะกี่บาท นะหรือเอาลูน่าไปเทียบกับเหรียญบางเหรียญอย่างเงี้ยหรือเอาเหรียญนั้นบ้องเงี้ยบ้องไปเทียบกับชิบะบ้องไปเทียบกับ ด็อกอย่างเงี้ยซึ่งมันในตระกูลเดียวกันเนี่ยโอเคนะมันควรที่จะราคาเท่าไหร่ในอนาคตอันนี้เนี่ยมันคือกำหนดเป้าหมายนะมันก็จะป้องกันเราได้อะก็มีอยู่4เหตุผลนะที่ผมให้ก็มูมูกันไป อีกอันนึงนะฮะก็เป็นข่าวที่ค่อนข้างกาวจัดสำหรับ CEO ของ Ripple จริงๆผมบอกอย่างนี้ Ripple เนี่ยเขาพยายามยื้อเวลาให้ถึงเทศกาลเลือกตั้งประธานาธิบดีอเมริกานะเพราะว่าเขามีผลประโยชน์นะไปในทางการเมืองอยู่พอสมควร ให้จำไว้เลยฮะของจะดีไม่ดีเราไม่รู้ฮะแต่เส้นสายทางการเมืองเนี่ยบางทีมันก็มีผลนะ ผลจากอะไรฮะผลจากนักลงทุนที่จะเข้ามาผลจากการตัดสินใจของเซกนะเพราะอะไรฮะคือของเนี้ยมันจะดีหรือเปล่าเราไม่รู้ แต่เราเนี่ยไม่ได้ถือมันเพราะเราอยากจะเป็นเจ้าของนะ เราถือมันเพราะว่าเราถือเมื่อถูกและขายเมื่อแพง เราไม่รู้หรอกว่าของชิ้นนี้ดีไม่ดียังไงแต่เรารู้อย่างเดียวว่ามันจะทำกำไรให้เราในทางการเงินนะฮะ Ripple ก็เหมือนกันคือบางทีเนี่ยผมมองก็อาจจะมองเห็นแก่ตัวไปนิดนึงนะฮะว่า Ripple เนี่ยเขามีสายสัมพันธ์ทางการเมืองค่อนข้างแน่นนะ มันเป็นเหรียญเดียวที่ศาลชี้ว่าไม่ใช่หลักทรัพย์ เข้าใจไหมฮะว่า ในโลกคริปโตเนี่ยนะฮะมีอยู่แค่ เหรียญมีอาจจะเอาง่ายๆนะถ้าจะพูดนะฮะ เหรียญที่กฎหมายรับรองเนี่ยมีอยู่แค่3เหรียญเท่านั้น เท่าที่เห็นนะ1 บิตคอยน์แต่ตัว SEC เองก็บอกแล้วนะฮะว่าเขาไม่ได้รับรองนะว่าบิตคอยน์เป็น decentralized นะ เขาเพียงแค่ออก spot Bitcoin ETF แต่ก็ถือว่าเป็นการรับรองแบบมีนัยยะละ Ripple ศาลชี้ว่าไม่ใช่หลักทรัพย์ เห็นไหมแปลว่ากฎหมายรับรองในศาลเนี่ยศาลก็คือรับรองวัตถุสิ่งนี้ละ กับอีกอันนึงนะฮะซึ่งบางคนคิดไม่ถึงเลยก็คือลูน่าเนี่ยศาลรับรองแล้วมันเป็นหลักทรัพย์คือชี้แล้วมีความชัดเจนแล้วมันเป็นอะไร นะฉะนั้นเนี่ยมันในโลกคริปโตมันมีไม่กี่เหรียญน่ะที่เขาบอกให้มันเป็นอะไรไม่เป็นนะ เป็นไม่เป็นเนี่ยมันก็มีความชัดเจนของมันดีกว่าคลุมเครือบางทีนักธุรกิจเนี่ยเขาต้องการความชัดเจนนะเขาไม่ต้องการความคลุมเครือนะอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งกล่าวดีอยู่พอสมควรนะสำหรับ Ripple ก็เป็นหนึ่งตอนนี้เป็น1ใน5เหรียญใช่ไหมฮะที่เราถือกัน อย่างที่บอกนะฮะว่าตัวเล็กนะ จริงๆชื่อเล็กนะฮะเล็กเนี่ยเขาบอกว่าดูเหมือนเนี่ยตัวโดเนี่ยมีค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่จะต้องจ่ายให้สหรัฐอเมริกาเพื่อส่งมอบนะระบบนิเวศนะก็ว่ากันไปนะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยจะหาเงินไปจ่าย เกี่ยวข้องกับศาลนี่ก็ต้องปั่นกันให้เก่งอยู่พอสมควรนะฮะ ก็น่าจะเป็นหน้าของโดเนี่ยขึ้นค่อนข้างเยอะนะฮะอีกเรื่องหนึ่งนะชิบะนะก็น่าจะไปมีโปรเจกต์อะไรนะที่เกี่ยวข้องกับตัว crypto.com นะผมไม่ได้ดูในรายละเอียด อันนี้เป็นกราฟของจาวันนะฮะ ตัวลูน่า2เนี่ยนะ ลูน่า2เนี่ยถ้าเกิดดวงเขาวันที่28พฤษภาคมเนี่ยนะฮะเขาเกิดราศีพฤษภ จริงๆมันก็มีเหรียญหนึ่งนะที่เกิดราศีพฤษภนะ30พฤษภามั้งเหรียญอุ๊บอ่ะ อุ๊บกับพฤษภนะคุณไปดูนะ แต่คือราคามันไกลแล้วผมก็เลยปล่อยนะอะไรถ้าเราคิดว่า มันสูงเกินแล้วนะราคามันไปแล้วเราก็คิดว่าเราไม่มีบุญวาสนากับเหรียญนั้นเราก็ไปหาเหรียญอื่นที่มาลากมะม่วง บางทีเนี่ยมันมีเหรียญอีกเยอะที่ดวงดีแล้วลากมะม่วงนะแล้วบางทีก็เหรียญเล็กกว่าด้วยคือเราต้องการตังค์นะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้ายิ่งเหรียญเล็กเนี่ยมันก็ปั๊มราคาได้มากใช่ไหมฮะ ตัวลูน่า2เนี่ยนะฮะจริงๆก็มีดวงดีหลังจากนี้นะเพราะดาวพฤหัสจะไปทับอาทิตย์ในดวงของลูน่า2นะอันนี้ก็ดูกันไปนะฮะแต่บางคนก็ยังติงอยู่ว่าอาจจะเป็นดวงของลูน่าซีก็ได้นะ ส่วนตัวชิโดนะถ้าใครถือมัน2ปีเนี่ยอาจจะได้เห็นกับกำไรหลังจากนี้นะฮะแต่ตอนนี้ก็กำไรแล้วฮะอีกอันนึงซึ่งเป็นข้อเสนอที่สำคัญสำหรับชุมชนอย่างหนึ่งก็คือข้อเสนอที่จำกัด ว่าเวลาถ้าเกิดคุณจะเสนอข้อเสนออะไรคุณต้องฝากนะ ฝากเหรียญเนี่ยฝาก ไอตัว ลูน่าซีเนี่ยนะ จำนวนเท่านี้นะคุณถึงจะเสนอข้อเสนอได้นะอันนี้เป็นตัวชิวาว่านะ ก็คงจะมีเรื่องของโดเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะที่สุดนะฮะส่วนเรื่อง ของตัวทอนเนี่ยกับตัวสกุลเงิน stablecoin อีกตัวหนึ่งอันนี้ผมยังไม่ได้ดูในรายละเอียดนะ ยังไม่ได้ดูในรายละเอียดส่วน ไอ้ข้อเสนอ2ข้อเสนอเนี่ยที่เป็นให้จ่ายเงินให้กับทีมเนี่ยนะฮะ All Node ก็โหวต no นะฮะแล้วก็ผลเป็นไม่ผ่าน อีกข้อเสนอหนึ่งก็คือข้อเสนอเรื่องแก๊สกับไอ้เรื่องค่าธรรมเนียมก็ไม่ผ่านนะฉะนั้นเนี่ยข้อเสนอพวกนี้ตกไปมันจะมีข้อเสนอที่ผ่านก็คือข้อเสนอที่เพิ่มอำนาจ เพิ่มเงื่อนไขนะในการที่จะเสนอข้อเสนอแล้วก็อีกข้อเสนอหนึ่งก็คือการเผา USTC นะ USTC อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่จะกาวหนักอยู่พอสมควรหลังจากนี้ อย่างที่บอกนะฮะว่าตัว Doge เองนะก็ทำ pattern นะหลายคนก็มองว่าจะเป็น pattern นี้หรือเป็น pattern นี้ ถ้าเป็น pattern นี้นะเกิน1ดอลลาร์นะ คือเป้าหมายเลยอ่ะคืออาจจะเกิน1ดอลลาร์ไปถ้าเกิด pattern ของ Doge มา ส่วนอีกคนนึงมีการกาวกันมากเลยในชุมชนชาวไทยนะฮะ คนไทยเนี่ยบอกว่าเนี่ยคนนี้มีผู้ติดตามเยอะ แล้วมีอิทธิพลในการชักจูงชุมชนด้วย เขาบอกว่าตัวลูน่าจะไปถึง1ดอลลาร์ จริงๆเนี่ยนะตัวลูน่าเนี่ยผมก็ยังยืนอยู่ที่1บาทเท่าเดิมนะ จะ1บาทยังไงก็1บาทอยู่อย่างนั้นแหละนะฮะคือมันจะไปเท่าไหร่ก็ช่างอะเราต้องหาราคาเป้าหมายที่มันรับไหวอะผมว่า1บาทนี่ยังมีโอกาสมากกว่า1ดอลนะ เมื่อก่อนเนี่ยทุกคนอาจจะบอกว่า1บาทอะผมบ้า ผมบ้า แต่ตอนนี้หลายคนบอกว่ามันเกิน1บาทไปแล้วนะ มูลค่ามันน่าจะเกิน1บาทไปแล้วนะ สรุปผมบ้าหรือผมไม่บ้าผมก็ยังไม่รู้เลยนะ อันนี้ก็ว่ากันไปสำหรับ ราคา1บาท อีกอันนึงฮะ เป็นตัว altcoin market cap ไอ้ตัว altcoin เนี่ยนะ ตอนนี้มันเกิดเป็นสีเขียวแล้วโซนสีเขียวนะ แล้วมีแนวโน้มที่จะไปนะฮะ ฉะนั้นเนี่ยกราฟเนี่ยแสดงให้เห็นว่าตอนนี้เนี่ย อาจจะเข้า bull market อย่างเต็มตัวแล้วนะ เพราะว่าเกิดโซนสีเขียวแล้วเห็นไหม ครั้งก่อนเนี่ยเกิดโซนสีเขียวแบบนี้แล้วมันก็ไปนะ แล้วก็เป็นโซนสีแดง ตอนนี้เป็นโซนสีเขียวแล้วนะฮะ ในรอบที่ผ่านมาเนี่ยนะเพิ่งจะเป็นสีเขียวนะ ฉะนั้นเนี่ยธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับไอ้พวกเอาคอยทั้งหลายเนี่ยอาจจะเป็นขาขึ้นแล้ว เราจะสังเกตเห็นเลยนะเปเป้2บ้างนะบ้องนู่นบ้องนี่บ้างสารพัดบ้องเลยนะ ฉะนั้นเนี่ยเหรียญที่มันก๊อปปี้เหรียญแม่เนี่ยนะมันเริ่มเหมือนกับชิบะในยุคหนึ่ง ตอนนั้นนะชิบะมันบูมใช่ไหมฮะมันโตขึ้น76 ล้านเปอร์เซ็นต์ทำให้คนรวยมหาศาลเนี่ยก็มีชิปนั่นชิปนี่จนชิปสารพัดชิปนะฮะแล้วก็ล้มหายตายจากอันนั้นตายจริงอะนะจนไม่มีใครรู้จักละมีมูลค่าเหลืออยู่1ดอลอย่างเงี้ยอันนี้ไม่รู้จะฟื้นหรือเปล่าไอ้พวกเหรียญชิปทั้งหลาย ตอนนี้ก็มีบ้องนั่นบ้องนี่เยอะแยะมากมายเลย เกิดมาเต็มเลยนะฮะพวก meme coin ต่างๆเนี่ยเกิดมาปั่นกระแสไป แล้วก็ล้มหายตายจากอีก ฉะนั้นแล้วเนี่ยเหรียญบางทีมันเกิดขึ้นมันก็จะรอดไม่รอดมันก็อยู่ที่ตลาดหมีรอบหน้านะ ไอ้พวกเหรียญมีมเนี่ยจะรอดไม่รอดอยู่ที่ตลาดหมีรอบหน้า แต่ เหรียญที่รอดตั้งแต่ตลาดหมีรอบที่แล้วเนี่ยเท่าที่เห็นก็มีไม่เยอะนะชิบะก็รอดมาใช่ไหมฮะตัว Baby Doge ก็รอดมาชิโดนี่ก็รอดมา ชิโดนี่ก็ถือว่าเป็นเหรียญหนึ่งที่เกิดมาจากไอ้พวกชิปทั้งหลายอะนะฮะ อีกอันนึงอันนี้เหรียญนี้ไงนะฮะที่มีคนกาวกันนะฮะซึ่งวันแรกที่เปิดตลาดเนี่ยนะมันขึ้นไป4ดอลลาร์นะตอนนี้มันตกมาเหลือ1ดอลลาร์มั้งผมก็ไม่ได้ตามจริงๆผมได้ AirDrop นะ ผมได้ AirDrop มาจากไอตัว Binance นะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมก็ไม่ได้สนใจอะไรกับตัวเหรียญนี้นะฮะอย่างที่บอกถ้าเราไม่มีบุญวาสนากับเหรียญไหนก็ปล่อยให้เขาไปเถอะนะ ผมก็ไม่ค่อยตามอีกอันนึงซึ่งสำคัญมากเลยฮะ ที่มีการพูดว่าตัว Bitcoin เนี่ยอาจจะ ทำ จะขึ้นก่อนที่ Bitcoin ทำ halving ก็ได้นะเพราะอะไรฮะเพราะว่าแท่งเนี้ยเนี่ย พี่แม็กนะ พี่แม็กเนี่ยนะเขาบอกว่าไอ้แท่งเนี้ยปกติมันจะต้องเกิดหลัง Bitcoin ทำ halving มันกลับเกิดก่อน Bitcoin ทำ halving ฮะรอบเนี้ย ฉะนั้นรอบนี้มันเป็นรอบที่ประหลาดที่สุด คือปกติไอ้แท่งนี้มันต้องอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังเห็นไหม Bitcoin ทำ halving รอบนี้เสร็จมันถึงจะเกิดแท่งนี้ที่เสมอกับตรงนี้ แต่ครั้งนี้เนี่ยมันไม่ใช่ฮะ มันเกิดก่อนนะครับนี่ Bitcoin ทำ halving นี่ราคาที่เหมือนกันนะราคาที่จุดเหมือนกันเห็นไหมจุดเหมือนกันฉะนั้นเนี่ยไอ้โซนนี้ทั้งโซนเนี่ยมันอาจจะเกิดก่อนนะหรือมันอาจจะเกิดพร้อมกับ Bitcoin ทำ halving ในเดือนไหนฮะเดือนเมษา เพราะ Bitcoin ทำ halving มันเดือนเมษาใช่ไหมฮะ อันนี้มีแนวโน้มสูงมากเลยนะว่า pattern ตรงนี้เนี่ยอาจจะเกิดซ้อนกันอยู่ตรงเนี้ยซ้อนกันอยู่ตรงเนี้ยฉะนั้นแล้วเนี่ยเพราะว่า pattern เนี้ยมันมาแล้วเห็นไหม แล้วมันก่อนด้วยนะอันนี้ก็เป็นข้อน่าสังเกตนะฮะที่น่าสนใจสำหรับพี่แม็กนะ ดูกันไปนะฮะอันนี้ก็เป็นโซนนะที่มีการพูดถึงว่าโอกาสที่ นะฮะเอาคอยเนี่ยจะ5 trillion มีโอกาสสูงมากครั้งที่แล้วเนี่ยเอาคอยเนี่ยโตขึ้น 1.7 trillion ใช่ไหมครั้งนี้5 trillion เลยนะ ถ้า5 trillion ลูน่าจะเท่าไหร่ ก็ลองไปคิดเครื่องคิดเลขดูนะอันนี้ก็ฝากไว้สำหรับความกาวในวันนี้สวัสดี